โอเควันนี้ครับตอนนี้เขาเรื่องเกม One Punch Man แล้วครับแล้ววันนี้ครับผมจะมาสุ่มเข้า ไอ ดี คนดูเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับ <laughs> จริงๆเราไม่ควรพูด อี พี นะเพราะว่าผมพูดทีไรก็ไม่รู้สักทีว่ามันเป็น อี พี ที่เท่าไหร่เอาว่ามันคือ อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วกันนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ไอ ดี คนดูที่เป็นเซิร์ฟใหม่บอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟใหม่ที่ตึงแน่นอนนะครับน่าจะเป็นระดับ top top เลยแบบแบบ top เลยอะ top ยังไงตัวละครเป็นไงเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันดีกว่าแล้วเติมเท่าไหร่เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้วยครับบอกเลยว่าเซิร์ฟใหม่ตึงมากแล้วก็ใครรู้จัก ไอ ดี นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เฮ้ยอยู่เซิร์ฟเดียวกันเลยคุณชื่อคนนี้หรือว่าใครเคยต่อสู้ด้วยว่าใครอยู่เซิร์ฟเดียวกันก็คอมเมนต์ไปได้นะครับแล้วสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ช่องนี้หนึ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะครับเราไปดูในคลิปว่าเป็นไงสำหรับ ไอ ดี นี้ Let's go ผมไป เอาแล้วผมตอนนี้นะครับเราอยู่กับ ไอ ดี ของคุณโซโลมอนเหรอโซโลมอนโซโลมอนเออก็อ่านยังไงก็ได้นะจะที่เห็นนะครับตอนนี้นะครับเลเวลร้อยห้าพลังที่หกสิบหกล้านนั่นเองแล้วบอกว่า ไอ ดี นี้นะครับเซิร์ฟหกร้อยขึ้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจหกร้อยเท่าไหร่น่าจะหกร้อยต้นๆเนี่ยแหละเออหกร้อยต้นๆนะครับก็ใครรู้จักคนนี้หรือแบบอยู่เซิร์ฟเดียวกับคนนี้บ้างก็คุณคุณชื่อเคยปามือเคยอยู่ด้วยกันเคยอยู่กิลด์ด้วยกันอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะครับก็อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ที่อีกหนึ่ง ไอ ดี ที่ผมเชื่อว่าน่าจะตึงแน่นอนดูการดูคร่าวๆมาครับวันนี้ก็พามาดูพร้อมๆกันทุกคนเลยว่าเป็นไงครับก็อย่างที่เห็นกันคร่าวๆพลังหกสิบหกล้านนะครับเลขหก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 เลขเกือบสวยนะถ้ามันเป็นหกหกหมดเลยนี่ <laughs> น่าจะสวยนะครับแล้วก็เราเป็นไซตามะแบบว่ามีผมด้วยนะครับเนี่ยคือแบบไม่ค่อยเจอนะนี่เป็นเซิร์ฟใหม่ด้วยนะครับโอ้โหไม่รู้ไปหามาจากไหนครับใครรู้ว่า <laughs> คอมเมนต์ไม่ได้แล้วกันเออผมก็ลืมไปแล้วหาจากไหนครับนี่เป็นไซตามะแบบร่างพนักงานนะครับร่างยังไม่ปลดล็อกขีดจำกัดนะครับนี่อาจจะพาดูตัวละครนิดนึงแล้วกันว่ามีอะไรให้เราแบบว่าใช้เดินบ้างแต่ผมคิดว่าเป็นไซตามะก็น่าจะเหมาะสมนะกับคลิปนี้นะครับเพราะว่า <laughs> น่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับไม่น่าจะมีตัวไหนที่แรงไปกว่านี้อีกแล้วนะครับหมายถึงในในหน้าที่ผมเห็นตอนนี้เขาเป็นไซตามะไปแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเราพาไปดูยอดเติมกันดีกว่านะครับก่อนไปทำอย่างอื่นอย่างใดครับดูยอดเติมว่า ไอ ดี นี้เติมไปเท่าไหร่นะครับก็สำหรับคนนะครับที่มีเวลาว่างๆนะครับแล้วชอบเล่นเกมมือถือเนี่ยผมไปเจอแอปหนึ่งมาครับน่าสนใจมากนั่นก็คือแอป Xworld นั่นเองนะครับแอปนี้ครับก็เป็นแอปที่สามารถเล่นเกมแล้วก็เอาคะแนนจากเกมเนี่ยไปแลกเป็นเงินได้จริงๆนะครับก็แอปนี้ก็ไม่ใช่แอปอะไรน่าสงสัยอะไรนะครับเพราะว่าสามารถโหลดได้ทาง Google Play Store เลยภายในตัวแอปเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะมีเกมให้เราเลือกเล่นมากมายนะครับซึ่งคะแนนที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือคะแนนตัวนี้นะครับหรือว่าในแอปเนี่ยเขาเรียกว่า Build นั่นเองนะครับก็ใครอยากหาเกมใหม่ๆเล่นเนี่ยน่าสนใจมากนะครับก็อ่ามีหลายเกมมากนะครับมีไปจนกระทั่งเกมแบบเกม Honkai Star Rail อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับก็ซึ่งสมมุติผมเลือกเป็น Honkai Star Rail แล้วกันนะครับอยากเล่นเกมนี้แล้วอยากทำเงินเนี่ยเดี๋ยวดูกันว่าทำยังไงครับกดเข้าไปที่ Honkai Star Rail เล่นแล้วเก็บบิลได้ถึง เจ็ดสิบสอง เค เลยนะครับหรือว่าแลกเป็นเงินได้ถึงแปดดอลลาร์เลยนะครับแปดดอลลาร์ก็เอาไปคูณสามสิบห้าคูณอะไรกันเอาเองแล้วกันนะครับ quest เนี่ยก็ง่ายๆมากเนี่ยแค่เข้าร่วมแอปนะครับก็ได้แล้วหกสิบหกบิลนะครับแล้วก็สร้างบัญชีได้อีก สองพัน ครับเล่นเกมไปถึงเลเวลสามเนี่ยก็ได้อีก สามพัน แล้วคือง่ายมากนะครับเออใครว่างๆเนี่ยแล้วหาเกมเล่นเนี่ยก็ สามารถเข้ามาได้นะครับ เกมอื่นๆใครอยากลองหาเกมใหม่ๆเล่นเนี่ยว่างๆก็เออเล่นเกมไปด้วยแล้วก็อย่างน้อยก็ได้บิวมาด้วยแล้วก็ไปแลกเป็นเงินได้อีกนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นนะครับเติมเงินเนี่ยเติมสองดอลลาร์จะได้สี่ดอลลาร์เลยนะครับคือเราไม่ต้องเล่นเกมก็ได้เราปล่อยสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยก็จะทำเงินให้เราตลอดเวลานะครับนี่ยิ่งเลเวลสูงนะครับน้องก็จะผลิตบิวไวมากขึ้นแล้วก็ได้เยอะมากขึ้นครับวิธีการ level up ก็ง่ายๆเลยครับสร้างสัตว์เลี้ยงครับโดยการกดตรงนี้นะครับด้านล่างเห็นปะมันเป็นรูปไข่ครับกดเข้ามาแล้วก็เอาครับไอตัวที่เลเวลเดียวกันเนี่ยไปรวมกันครับนี่ก็จะกลายเป็นเลเวลสองเอาตัวเลเวลสองมารวมกันก็จะกลายเป็นเลเวลสามครับแบบนี้เอาตัวเลเวลสามมารวมกันก็จะกลายเป็นเลเวลสี่สิทธิประโยชน์มากขึ้นนะครับโดยการที่จะดูตรงนี้ครับสร้างบิวให้เรามากขึ้นเวลาเล่นเกมครับก็จะได้เหรียญมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีหลายคุณประโยชน์มากนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นกันในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถเติมได้ครับถ้าเราอยากเป็นสายลงทุนนะนะเออก็สามารถเติมได้โดยการกดเข้าไปที่ X Sprite นะครับตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เข้าไปที่ตัวร้านค้านะครับหรือว่า Market ด้านบนอันนี้เราก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงเลเวลอะไรก็ตามนะครับอย่างตัวเวลสามสี่ สามห้าเนี่ยนี่ก็จะบวกบิวเราถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโบโบนัสอีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ lucky นะครับหรือเพิ่มโชคชะตาโชคดวงอะไรอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่างๆนานาครับประมาณนี้แล้วสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อมานะครับสามารถนำไปปล่อยเช่าหรือว่าขายได้โดยราคาที่เราตั้งเองเลยครับสมมุติแบบเราซื้อมาแล้วแบบเราอยากจะปล่อยต่อเนี่ยเราก็มาวางขายใน market ได้นะครับใครที่อยากโหลดแอปนี้นะครับก็โหลดได้ใต้ description เลยครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ใครโหลดแล้วนะครับอย่าลืมมากรอกโค้ดด้วยนะครับใส่ตามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะครับก็สามารถเอาไปกรอกได้ครับซึ่งโค้ดของผมก็คือนี่ก็จะได้อีกสองร้อยสี่สิบสี่โอ้โหของจริงเลยนี่นะก็อย่าลืมไปกรอกโค้ดกันนะครับอันนี้ก็ได้ของฟรีอีกแล้วนะครับแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งข้างๆกันเลยครับนี่ครับที่มันเป็นรูปเหมือน ticket ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกโค้ดที่ขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมอ่าแลกบิวไปเป็นเงินนะครับก็ง่ายๆนะครับเข้ามาที่กระเป๋าตังค์ตรงนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็กดไปที่ถอนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ดูรายละเอียดธนาคารให้ดีนะครับเสร็จแล้วก็แล้วกดถอนได้เลยนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีแบบนี้เลยนะครับก็ลิงก์ใต้ description ครับใครว่างๆหาเกมมือถือเล่นแล้วก็ได้เงินด้วยก็ลองดูครับแนะนำเลยไปไปดูคลิปกันเลย อาจจะเป็นสายฟรีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไงก็น่าจะเติมนะแต่ว่าเท่าไหร่เรามาเดากันดีกว่าแล้วก็ ไอ ดี นี้เติมไปทั้งหมดโอ้โหหมื่นด้วยครับก็เป็นตัวตัวเลขที่ไม่ได้เยอะมากแต่ก็เยอะนะครับสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆก็ถือว่าเยอะนะอย่าไปเทียบกับเซิร์ฟเก่าเลยเซิร์ฟเก่าเติมกันเป็นหลักล้านนะ <laughs> อันนี้หนึ่งหมื่นก็เยอะแล้วนะครับต้องบอกด้วยว่าวันพันแมนมันก็ค่อนข้างที่จะแพง <laughs> น่าเลือดจริงๆไงเกมโอ้โหใครมันจะเล่นเกมแบบนี้ได้เป็นปี นอกจากพวกเราเอาละรหัสนี้ก็เติมไปหมื่นนิดๆหนึ่งนะครับนิดๆหนึ่งนะนิดหน่อยนะครับอาพาไปดูอะไรกันก่อนดีดูที่ไซตามะก่อนแล้วกันระดับแรกนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับไซตามะนะครับในส่วนของ
趣味でヒーローをやっているものだ。
memory ก็ยังปลดไม่หมดนะเพราะว่าเซิร์ฟยังใหม่อยู่นะครับยังเลยเยอะเลยนะครับนี่ก็ปลดมาประมาณนี้นะก็ใครอยากหยุดดูก็หยุดดูได้ว่าเขาปลดไหนก่อนปลดไหนหลังจริงๆมันก็แล้วแต่ทีมอีกทีนะก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ talent ก็น่าจะอัพหมดแล้วนี่ถึงขั้นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับกำลังแบบไล่อัพอย่างอื่นต่อๆกันไปนะครับประมาณนี้และส่วนของไม่อะไรอะ ออกก่อนไปดูในกระเป๋าก่อนแล้วกันว่าแบบได้ดองดำดองดึงอะไรไว้หรือเปล่านะครับเออแต่ว่าเพชรนี่ดูเหมือนจะใช้หมดแล้วนะครับมีคูปองส้มเหลือสองใบนะครับอ่ามีตัวดำอยู่หกสิบเอ็ดนะครับน่าจะเพิ่งสุ่มจักรพรรดิเด็กไปแน่นอนนะครับแล้วก็เหลือมาหกสิบเอ็ดแล้วก็ตัวอาวุธอีกสามสิบห้านะครับโอเคในส่วนของหินเนี่ยโอ้โหหินโคตรเยอะเลยทุกคนดูดิอะไรก็ไม่รู้ครับมีกาโร่ด้วยกาโร่แบบว่าทำ part สองได้ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะเราไม่ได้เติมไว้นี่ด้วยนะแท่ง support นะครับ ไหนๆก็ไปสุดแล้วก็เติมแท่ง support หน่อยละกันจริงไหมเออจะงกก็ชอบก็จัดประหยัดทำไมแต่แท่ง support ตอนนี้มันเป็นกระบองเหล็กเนาะโอ้โหใครชอบกระบองเหล็กนี่ต้องจัดนะเออในส่วนของ skill ครับพาดูกัน skill กันหน่อยครับ skill ก็เวลสองนะครับเวลสามเฮ้ยแต่เป็นแบบไอ้นี่ด้วยนะเป็นกรอบอันนี้ด้วยอ่ะเออคืออะไรอ่ะคือแบบเท่หรอมีกรอบคือเท่เลยว่างั้น ก็เวลสองเวลสามเวลสองครับติดกรอบประมาณนี้นะเออโอ้โหตึงแน่นอนครับสำหรับ ไอ ดี นี้เดี๋ยวพาไปสู้ให้ดูด้วยครับตอนท้ายคลิปว่าจะเป็นยังไงผมบอกก่อนว่า top top เซิร์ฟแน่นอนครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ tactic หรือว่ากลยุทธ์ก็ใส่ประมาณนี้ใครอยากหยุดดูก็หยุดดูได้ตามสบายนะครับอุ้ยซึ่งตัวแบกเขาน่าจะเป็นทีมฮีโร่นะครับแต่น่าจะเป็นแฟตอะไรผมว่านะทีมฮีโร่ตัวไหนจะแบกเพราะว่าดูจากการใส่กลยุทธ์อันนี้นะครับก็คือกลยุทธ์นี้ใส่ให้กับช่องไหนช่องนั้นก็จะเป็นช่องที่เอาไว้แบกนะครับ <laughs> เอาละถึงเวลาทุกคนรอคอยนะครับแล้วผมจะไปด้วยความรวดเร็วเหมือนกันอย่างตัวตัวละครของ ไอ ดี นี้ว่าเป็นยังไงนะครับจัดไป โอ้โห ก็อย่างที่คนเห็นครับตอนนี้นำทัพด้วยเจนอสวิไม่มีแฟตว่ะผมคิดว่าแฟตจะเป็นตัวแบกครับแต่ว่าไม่มีแฟตครับ ไอ ดี นี้เป็นเจนอสเป็นตัวแบกครับพลังถึงสิบสี่ล้านเลยปะโอ้ my god ตัวเดียวสิบสี่ล้านนะครับเดี๋ยวพาไปดูแต่ละตัวแล้วกันอย่างที่เราเห็นกันหลักๆครับก็เป็น ยู อาร์ ทั้งหกตัวเลยนะครับตรงหน้านี้แล้วก็เป็น เอส อาร์ บวกอีกสองตัวคือโกเอสึกับฟินิกนะครับตรงนี้พาดูแต่ละตัวเลยว่าในทีมหลักเขาครับเริ่มจากเจนอส part หนึ่งนะครับเลเวลหนึ่งร้อยห้า skill เวลยี่สิบพัทรีเบรกก็ยังใกล้ขึ้นห้าดาวแล้วนะอีกนิดเดียวเองอ่ะเออโหรอเชียร์นะครับอันนี้ห้าดาวน่าจะเผาไหม้เผาแรงแน่นอนนะครับแล้วก็เวเกนสี่ดาวม่วงครับตรงนี้แล้วก็ talent แล้วก็ปลดไปหมดแล้วนะครับใส่ประมาณนี้นะก็คือแบบว่าพลังโจมตีอะไรประมาณนี้แหละเออแล้วก็ damage ไฟแรงขึ้นนะครับอืมเจนอส ยู อาร์ ก็น่าจะอาวุธสามดาวด้วยนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ประมาณนี้เป็นโจมตีหมดเลยนะครับอืมก็เน้นแรงนะเจนอสเผาที่แบบว่าไปเกิดใหม่นะครับแล้วก็เป็นโจมตีครับการ์ด buff เป็นโจมตีหมดเลยครับทั้งสามช่องนะครับอันนี้ก็ใส่เน้นโจมตีไปประมาณนี้นะครับต่อไปก็ส่วนของโกเอสึ ยู อาร์ ครับตัวแท้งประจำทีม part หนึ่งเท่านั้นนะครับพลังถึงสิบสามล้านนะครับเลเวลหนึ่งร้อยห้านะครับ skill เวลสิบเจ็ด limit break ก็ทำถึงสี่ดาวเหลืองแล้วก็สี่ดาวม่วงนะครับแล้วส่วน talent ก็ใส่ประมาณนี้นะเออใส่เป็น ulti นะครับแล้วก็อันนี้เป็นไล่โจมตีนะจะได้ไล่โจมตีจากอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่ามันได้อะไรมันได้เลือดเหรอผมไม่รู้เออได้ได้เลือดนะแล้วก็อันนี้ครับใส่เป็นกระดูกแตกแรงขึ้นนะครับแล้วก็ใส่เป็น damage damage ประมาณนี้เนาะสำหรับโกเกสึนะครับนี่เหมือนจะเล่นเป็นแบบกึ่งเลือดกึ่งแทงกึ่งโจมตีอะไรอย่างงี้ป่ะเอออาวุธก็อาวุธสองดาวเท่านั้นแล้วก็ insignia ถึงสี่ดาวนะครับแล้วก็ใส่เป็นเลือดหมดเลยครับทั้งสี่ช่องอ๋อก็เป็นแบบเน้นเลือดเน้นถึงนั่นแหละแต่ก็มี damage แซมๆมานะเพราะว่ากระดูกแตกจริงๆมันก็แรงแล้วแบบโกเกสึแล้วก็ใส่การ์ด buff เป็นเลือดหมดเลยเฮ้ยไม่ใช่เลือดหมดเลยเลือดสองช่องนะครับแล้วก็เป็นโจมตีหนึ่งช่องอ๋อมันแบบกึ่งๆนะเออแต่ก็เน้นเป็นแทงอ่ะสักประมาณแทงเจ็ดสิบแล้ว damage สามสิบอะไรประมาณนี้ป่ะก็เป็นแทงกึ่ง damage นะครับตัวต่อไปครับตัวปูบอม ยู อาร์ ครับตัวนี้นี่หามาจากไหนเนี่ยน่าจะไปหมุนวงล้อได้มานะน่าจะเป็นวงล้อที่แบบไอเลือกลูกแก้ว ยู อาร์ ป่ะน่าจะใช่นะครับก็เป็นปูบอม part หนึ่งนะครับแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยเลเวลสิบเก้าเป็นเบรกก็ สี่ดาวเหลืองสี่ดาวม่วงครับ talent ก็ใส่ประมาณนี้นะเออเป็นเป็นไล่โจมตีอีกแล้วครับ follow up นะครับแล้วก็เป็นเลือดนะครับอืมนี่ก็เป็นกระดูกแตกนะเพราะว่าไอตัวแรงเนี่ยไม่ใช่ปู่บอมหรอกน่าจะเป็นปู่แบงมากกว่านี่ก็ใส่เป็นพลังโจมตีนะครับก็ถือว่าเป็น damage รองของทีมก็ว่าได้ครับประมาณนั้นนะแล้วก็เกียร์ครับอาวุธสองดาวเท่านั้นแล้วก็ insignia สี่ดาวอุปกรณ์ก็ใส่ประมาณนี้ครับเป็นของแดงสองชิ้นเป็นโจมตีหมดเลยทั้งสี่ช่องนะครับเน้นโจมตีนั่นเองแล้วก็การ์ด buff ก็ใส่เป็นโจมตีโจมตีแล้วก็โจมตีหมดเลยครับทั้งสามอันก็คือเน้นแรงเลยนะครับพลังอยู่ที่สองล้านนะก็เป็นแบบว่า damage รองจากเจนอสละกันนะครับตัวนี้ก็แรงนะเอาจริงเออไล่กระดูกแตกเนี่ยยิ่ง combo กับตัวอะไรนะซุยริวใช่ไหมโอ้โหกระดูกแตกกันมันนะฮะตัวต่อไปครับตัว buff ความไวอย่าง Sonic ยู อาร์ นะครับ part หนึ่งพลังอยู่ที่สิบล้านนะครับตัวนี้ก็เวลร้อยหนึ่งนะครับ skill เวลยี่สิบนะครับ Wind Break ก็สี่ดาวเหลืองแล้วก็สามดาวม่วงนะครับตรงนี้อู้ถ้าทำขึ้นห้าดาวได้น่าจะตึงนะครับแต่ว่า น่าจะต้องทำจีนอสอยู่นะตอนนี้แล้วก็ในส่วน talent ยังไม่ได้ปลดอาเหรียญตาตรงกลางนะครับแต่ว่า up ไปถึงช่องท้ายแล้วแล้วก็อันนี้ก็ใส่เป็นอาเป็น damage ไฟแรงขึ้นนะครับประมาณนั้นนะให้ damage ไฟแรงขึ้นในส่วนของอาวุธอาวุธสามดาวด้วยนะเอาว่านี่เน้นเร็วเน้นโจมตีเร็วเลยเนี่ยและ insignia สามดาวนะอุปกรณ์ก็ใส่เป็นอา speed หมดเลยแน่นอนเป็นตัว buff ความไวของทีมก็ต้อง speed เร็วที่สุดอยู่แล้วนะครับแล้วก็การ์ด buff ก็ใส่เป็นโจมตีโจมตีแล้วก็โจมตีหมดเลยนะครับมี speed bonus ห้อยมานะครับซึ่งโซนิกตัวนี้ความเร็วอยู่ที่แปดร้อยสามสิบเอ็ดนะครับอืมก็ถือว่าอ่าไม่ช้าไม่เร็วมากนะครับประมาณนั้นตัวต่อไปครับตัวแจกครับจาก จี โฟร์ ยู อาร์ ครับจริงๆเป็นตัวแจกที่ค่อนข้างขี้โกงนะตอนนี้ก็เอาไปลงศูนย์ฝึกไว้นะครับเลเวลเก้าสิบแปดพลังอยู่ก็ที่อยู่เบ้แปดแปดแปดลิ้นพันพลังก็อยู่ที่แปดล้านนะครับเอออันนี้ก็อย่างที่บอกครับเลเวลสิบห้าลงศูนย์ฝึกไว้นะครับก็สามดาวเหลืองกับสองดาวม่วงเท่านั้นนะครับ talent ก็อู้ใส่เป็น damage ไฟนะครับแล้วก็ใส่โจมตีให้แรงขึ้นนะครับก็ให้ไฟแรงๆเพราะว่าเปิดมามันจะติดไฟแล้วก็ระเบิดตุ้มตาม <laughs> เป็นตัวแบบว่า damage รองในรองอีกทีนะครับตัวนี้เออใช้ได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็ใส่เป็นอาวุธสามดาวนะครับเพราะว่าตึงอยู่แล้วนะครับ insignia ก็สามดาวอุปกรณ์ก็ใส่เป็นโจมตีหมดเลยนะครับทั้งสี่ช่องนะครับก็เน้นโจมตีนั่นแหละนะครับแล้วก็ใส่เป็นการ์ด buff โจมตีหมดเลยนะครับทั้งสามช่องแล้วก็เอาเป็น damage รองในรองอีกทีนะครับ <laughs> มันคือตัวมันเอามายืนในทีมเฉยๆก็ก็เก่งอะครับเอออย่างน้อยก็ได้ระเบิดไฟแต่เปิดมานะตัวไปตัวคอคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับอืม part หนึ่งเหมือนกันแล้วก็ลงศูนย์วิจัยไว้นะครับพลังอยู่ที่เจ็ดล้านเลเวลเก้าสิบแปดนะครับจากศูนย์วิจัยแล้วก็ skill สิบห้านะครับ Wind Break ก็สามดาวเหลืองกับหนึ่งดาวม่วงเท่านั้นนะ talent ก็ปลดใส่ประมาณนี้นะครับอืมน่าจะเน้นเลือดได้แหละก็เหมือนจะเออใส่เลือดใส่ป้องกันใส่โจมตีอะไรมันตัวนี้มันเป็นตัวคออยู่แล้วนะมันไม่ต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษนะครับ <laughs> อาวุธก็อาวุธสองดาวนะเอ้ยอย่าบอกนะว่าอ๋อตกใจหมดนึกว่าทำขึ้นสามดาวได้เห็นกระพริบขึ้นมา <laughs> อ่าอีกซิกเดียถึงสี่ดาวนะครับเกียร์ก็ใส่เป็นเลือดหมดเลยทั้งสี่ช่องนะครับก็เป็นตัวคอมันเน้นยืนนะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนอกจากคอมันที่มัน <laughs> เก่งอยู่แล้วนะครับเออแล้วก็ใส่เป็นโจมตีแล้วก็เลือดอีกสองช่องนะครับตรงนี้อ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับ full team ของเขาซึ่งตัวอื่นอีกสองตัวที่เราเห็นกันก็จะเป็นโกเซ เอส เอส อาร์ บวกนะครับ part หนึ่งก็ไม่ได้จัดอาวุธสามดาวนะครับแล้วก็ฟินิกเหมือนกันนะครับก็คงไม่มีอาวุธสามดาวนะครับนี่ตัวนี้ครับสองตัวตัวหลักเขาก็มีประมาณนี้นะตัวอื่นก็อยากได้เห็นกันนะครับเปิดไปคร่าวๆนะครับนี่ก็เดี๋ยวพาดู line up ทีมว่าเขาจัดกันยังไงแล้วกันนะครับแบบ ไอ ดี นี้นี่เฮ้ยเดี๋ยวนะคอไม่ครบ เดี๋ยวคอไม่ครบนี่ โอ้โหเฮ้ยถ้าปกติเขาใช้ทีมไหนวะเดี๋ยวไปดูทีมใน พี วี พี ดีกว่า ปกติเขาใช้ทีมไหนอะนี่ครับทีมใน พี วี พี เขาใช้ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งวะอ๋อใช้ฟินิกแมนอ๋อแต่ว่าพลังมันหกสิบสองล้านไงคือเขาจัดให้พลังมันดูเยอะๆนะครับแต่จริงๆทีมที่เขาใช้ก็คือฟินิกแมนนั่นเองนะครับโอ้โหก็ว่าอยู่ <laughs> คอไม่ครบคืออะไรแต่ก็อะไรก็เป็นทีมที่พลังเยอะที่สุดเขาแต่ทีมที่เขาใช้ พี วี พี ก็จะเป็นทีมนี้นะน่าก็จะขาดตัวแบบว่าสายแบบอ่าพลังแบบดีๆนะเอามาเสริมเขาเรียกสายพลังปะวะสายสีม่วงอะภาษาไทยเขาเรียกสายอะไรอ่ะมันเป็น Esper ภาษาอังกฤษอ่ะ <laughs> เออนั่นแหละเออนั่นแหละหาตัวดีมาเสริมอยู่นะครับก็รอดูว่าจะเป็นอะไรจริงๆฟินิกแมนมันก็เล่นได้เป็นตัวที่ไม่ได้แย่นะครับซึ่งทีมเขาก็เป็นประมาณนี้นะอย่างที่เห็นกันก็แทนด้วยฟินิกแมนนะครับก็ตัว buff ความไวอย่างโซนิกนะครับแล้วก็เจนอตแล้วก็ จี โฟ แล้วผมจัดตาม พี วี พี หน่อยละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปสู้ให้ดูด้วยก็จะได้ไม่ต้องเข้ามาจัดใหม่นะครับก็เป็นทีมประมาณนี้เดี๋ยวจัดหน้าจัดหลังก่อนโอเคเขาน่าจะจัดประมาณนี้นะครับอ่าก็อย่างที่เห็นกันครับฟินิกแมนก็เป็นตัวปั่นป่วนคอยขโมยศัตรูนะครับแล้วก็ชุบชีวิตเพื่อนได้นะเป็นตัว sup นะครับแล้วก็อาปูบอมนะครับเป็นตัว damage เป็น damage รองของทีมนะครับแล้วก็คอนะครับตัวคออย่างจักรพรรดิเด็กนะครับแล้วก็ตัว damage หลักอย่างเจนอต ยู อาร์ เผาไหม้แล้วก็ไว้สื่อตัวแทงให้ทีมแล้วก็ตัว buff ความไวให้ทีมอย่างสปีดโอซาวโซนิกนั่นเองทีมก็เป็นประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูอะไรต่างๆดีกว่าว่าวันนี้มีศึกดวลด้วยนะแต่ก่อนอื่นจะไปดูเราขอไปดูอันนี้ก่อนดีกว่าอันดับ พี วี พี ครับว่า ไอ ดี นี้ พี วี พี อยู่ที่อันดับเท่าไหร่ครับเอาว่ะแล้ว พี วี พี เราอยู่อันดับที่สิบสองครับตึงจัดคนดูก่อนมีไซตามะคนเดียวที่มีผมฮะเดี๋ยวนะคนอื่นเขาไม่มีใครมีไซตามะมีผมเลยเหรอเอ้ยได้มาจากไหนครับเนี่ยโอ้โหเท่เฉยเลยว่ะก็อย่างที่เห็นกันนะครับนี่อยู่อันดับที่สองครับก็เกือบ top แล้วจริงๆถ้าขึ้นไปอยู่ในติด top สิบได้นี่คือเก่งเวอร์นะเออก็ประมาณนี้ครับสำหรับ พี วี พี แล้วโดยดูใน ฮีโร่ monster ดีกว่าคราวนี้เราได้อยู่ทีมมอนเอ้ยทีมอ่าฮีโร่ใช่ป่ะแล้วอยู่ทีมฮีโร่ครับกำลังเจอคุณเฮลมีพีซนะครับอ่าก็น่าจะไหวชิวนะดูทีม <laughs> ตั้งทีมฮีโร่เรามีสมายแมนด้วยมาทำอะไรเนี่ย เออทีมปีศาจก็สู้กันอยู่เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันว่าเราจะไปได้ถึงไหนนะครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่าอ่าเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวแวะเข้ามาดูแล้วกันว่าจะสู้ผ่านหรือเปล่านะครับไปดูไต่เขาดีกว่าไต่เขานะครับเราอยู่อันดับที่ยี่สิบนะครับจากทั้งหมดนะครับซึ่งอันดับฮีโร่อยู่อันดับที่ยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวดู line up หน่อยแล้วกันทีมฮีโร่เราใช้ประมาณนี้นะพลังอยู่ที่สี่สิบห้าล้านนะครับมีอ่าหน้ากากหวานมา buff ความไวแล้วก็คิงมาใบแล้วก็เมจิกแมนมาทำอะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่ตัว key หลักเขาก็เป็นเจนอสปู่บอมแล้วก็คอจักรพรรดิเด็กนะครับนี่ก็จะเป็นทีมฮีโร่เขาซึ่งก็อยู่อันดับที่ยี่สิบสองนะครับต่อไปก็จะเป็นทีม monster ซึ่งทีม monster เราอยู่อันดับที่ยี่สิบนะครับเออก็อยู่ใกล้ๆไล่ๆเรียกกันนะซึ่งทีมปีศาจแล้วก็ใช้นี่ครับคอเป็นคอดรจีนัสนะครับพลังอยู่ที่สิบสองล้านเลยนะครับเป็น จี โฟ นะครับโกเกสึแล้วก็โซนิกนะครับแล้วก็ตัว buff ทีมอย่างสกายคิงแล้วก็ฟินิกแมนตัว support นะครับแล้วก็เอามาใช้คอยเฉยสำหรับดรจีนัสนะครับตัวนี้อ่าทีม monster ก็เป็นประมาณนี้ซึ่งอยู่อันดับที่ยี่สิบนะครับซึ่งทั้งเซิร์ฟนะครับรวมกันทั้งฮีโร่ทั้ง monster แล้วก็อยู่อันดับที่ยี่สิบนั่นเองซึ่งก็ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห เก่งเทพซ่าเลย เดี๋ยวไปดูในกิลดีกว่า เราอยู่กิลใครครับเนี่ย เราอยู่กิล Eternity นะครับ ซึ่งหัวกิลก็คือคุณคุณแซดนั่นเอง เออ ซึ่งผมน่าจะเป็นนักกล้าปะเออ เป็นนักกล้ามนะครับ นี่มีกล้าม <laughs> ไม่ใช่นักกล้านักกล้า นี่ครับ ใครอยู่กิลนี้บ้างมีผมคุ้นชื่อใครบ้างเนี่ย คุณคุณชื่อคุณโนอานะ แล้วก็แบบคุณชื่อใครก็คุณโนแลนเนี่ยน่าจะคุณคุณกิลนี้ผมก็น่าจะเคยสู้ด้วยนะ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ กิลอ่า Eternity ป่ะ เออ ซึ่งเป็นกิลอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลยนะครับเนี่ย อ่า ประมาณนี้ครับสำหรับกิลนี้ เดี๋ยวไปดูอันดับต่างๆนะว่า อันดับพลังเราเป็นยังไง อันดับพลังเราเทพซ่าหรือเปล่า เฮ้ย อันดับพลังเราอยู่อันดับที่สองครับ เอาว่ะ โคตรอย่างเวอร์ โอ้โห เล่นยังไงให้พลังเยอะขนาดนี้ครับ <laughs> เก่งเก่งสุดๆ แล้วก็ในผ่านด่านเราอยู่อันดับที่ห้านะครับ ก็คือเท่ากันนะครับ ใน character เราอยู่อันดับที่หกนั่นก็คือเจนอสนั่นเอง เราเป็นเจนอสอันดับสองของเซิร์ฟนะ คุณฮานคืออันดับที่หนึ่งนะ คุณฮานคือใครเนี่ย คุณฮานคือใครวะ อ๋อครูคือคนอันดับที่ห้านะครับ แล้วก็กิลเราอยู่กิลอันดับหนึ่งนั่นเองก็คือกิล Eternity นะครับโอ้โห ซึ่งห่างจากอันดับสองเยอะมากครับ Java Java Esport อ่ะ โอ้โห ห่างกันจัดนะครับ เดี๋ยวไปดูในบ้านดีกว่าว่าเป็นไง Let's go ครับ ในบ้านก็ฟิกเกอร์นะ อยู่ปลดที่ชั้นยี่สิบสามไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้จริงฟิกเกอร์ก็คงไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ อุ้ยมีนี้ด้วยครับ ไอฐานฐานอ่าฐานลาวาครับ ยืนระวังล้อตี <laughs> แล้วก็ในส่วนของอันนี้ดูทำไมครับเนี่ยกดผิด <laughs> ไปดูคอดีกว่าไปดูในแลบดีกว่า คอแล้วก็แต่ที่เห็นกันเจนอตเวลหกครับ บอมเวลห้าเจนัทเวลห้าครับบากุซันเวลห้าเด็กเวลหกแล้วก็เด็กยูอาร์เวลสามนะครับ อื่นๆก็ประมาณนี้เนาะเออมีสามคอครับประมาณนี้ แล้วก็ในสอง training ก็น่าจะปลดไปหมดแล้วแหละ เหลืออันสองอันล่างเหมือนเดิมครับ ที่ไม่ปลดกันเพราะว่าใครเขาจะมาปลดกันแล้วจริงไหมล่ะมาครับอยู่ในช่วงที่หลายๆคนน่าจะรอคอยคือการไปทุบตีชาวบ้านแล้วกันนะครับ ก็อาจจะหาคนไม่ตึงมากตีนะ เพราะว่าเอาแบบว่าให้เป็นแบบ test test แล้วกันว่าทีมนี้เขามีดียังไงนะครับ ไปตีคุณเวียดนามเจ๊กแล้วกันนะครับ ก็จะจะไม่พลังน้อยกว่าเรานะ แต่ว่าถือว่าเรามาแบบว่าลองเชิงกันเฉยๆลองเชิงกันเฉยๆให้ดูว่าทีมนี้มันมีการต่อสู้แล้วก็การแบบว่าเรียบเรียง skill ยังไงนะครับประมาณนี้โอเคครับผมขอฝากร้านสุ่มแล้วก็เปย์รหัสวันพันแมนหน่อยนะครับก็ใครที่ยังกำลังหารหัสวันพันแมนอยู่เนี่ยมีงบนะครับอยากลองเข้าไปสุ่มหรือลองเข้าไปเปย์เนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ในเพจนี้เลยนะครับผมจะขึ้นไปให้นะครับก็สำหรับลูกค้าใหม่พักทักมาที่เพจครับสามารถขอรับโค้ดสุ่มฟรีได้คนละหนึ่งครั้งนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ก็ลองไปสุ่มเล่นๆดูครับถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ถือว่ามาลองเชิงเฉยๆครับแล้วใครมีงบสามารถจัดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับไม่ต้องรออะไรเลยกดซื้อปั๊บได้ทันทีนะครับแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถทักมาในเพจได้ก็ฝากด้วยนะครับใครมีงบอยากจะสุ่มหรืออยากจะเปย์เพจนี้เลยนะครับผมไปดูคลิปกันต่อ combo ที่ไหนอ่ะขออนุญาตคุณเวียดนามนะครับจัดเลยละกันนะครับมาแล้วฮะใครเปิดก่อนวิเขาเปิดก่อนว่ะดูที่ว่าจะได้เปรียบหรือได้ปูดครับมาแล้ว Helm of Carnage ครับจาก Sonic ยู อาร์ วุสามดาวเหมือนกันครับระเบิดเข้ามา ติดไฟกันทั้งทีมครับจาก J Not เอ้ยไม่ใช่จาก จี โฟร์ ฝั่งนู้นครับแล้ว Savage Has Lens อะไรอ่านไม่ทันครับใส่เข้าไปจากน่าจะกลยุทธ์นั้นนี้นี่ไงเจ็ดแสนแปดแล้ว Holographic Strike ครับใส่เข้าไปหมาป่าเดียวดายปุ้มเอาดิอันนี้เป็นแค่กลยุทธ์แบบว่าเกาๆกันเฉยๆนะไม่มีอะไรครับแต่อันนี้เราเจอไฟพี่กลยุทธ์ของเล่นแต่ไฟพี่ของจริง Holographic Strike เหมือนกันครับจากฝั่งนู้นครับน่าเป็นกลยุทธ์เหมือนกันนะเอื้อห้าหมื่นสองน่ารักมากครับเอาครับแล้ว Aerial Base มาเหมือนกันครับจากฝั่งนู้น J Not ยู อาร์ ครับบึ้มเข้ามาทำไมเขาไม่ใช้แฟลชกันวะ มันไม่ทันหรอหรืออะไรมันทันไม่ใช่เหรอไม่รู้เหมือนกันฮะโอ้เข้าไปเอาดิโอ้โหติดไฟกันนาวครับเป็น meta กลับมาเป็น meta เผาไหม้แล้วเหรอเดี๋ยวช่วงวันเนี้ยอ่ะครับยุงครับขวนเข้ามาโอ้โหแรงใช่ย่อยแรงใช่ย่อยโอ้โหระเบิดอะไรไม่รู้ครับระเบิดเป็นร้อยล้านเลยเมื่อกี้ไม่รู้จะของใครเป็นของใครรวมกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับโกยสื่อระเบิดเข้ามาครับยังไงเอาผมขอเปิดตามมากครับเอลเคออฟคาเนตครับตรงนี้ระเบิดเข้าไปห้าล้านสี่ครับแล้วก็ buff speed ขึ้นมาครับจาก J Not ยู อาร์ Aerial Base นะครับจาก J Not ของผมใส่เข้าไปอุ้มสามสิบแปดล้านหรือเปล่าโอ้ยระเบิดมาอีกเก้าสิบเอ็ดล้านเหรอเดี๋ยวใช่หรือเปล่าเนี่ยยังยืนอยู่กันหลุมอุ้ยอุ้ยโดนต่อยธรรมดาเจ็บที่ไหนล่ะแล้วนี่ตัวแรงอีกตัวหนึ่งอ้าวเฮ้ยไม่ได้ skill ไม่ได้ ulti เฉยคืออะไรเนี่ย Holographic Strike ครับไอหมอที่ได้ skill แทนนี่ไงระเบิดเข้าไป นี่เจอดาบปักผมแล้วก็ Phoenix heal ครับไม่รู้ฮิวอะไรตีนี่ไงเล็บจิกเล็บจิก จี โฟ ยิงปิ้วๆมาไม่มีอะไรนะอันนี้เออลงไปนอนครับแล้วก็ Holographic Strike เฮ้ยมันไม่ใช่ลูกไฟเหรอตัวเนี้ยเอาตัวนี้มันไม่ต้องใช้ลูกไฟเหรอผมรู้ <laughs> เล่นจริงปะเนี่ยเออไม่ใช่ลูกไฟเหรอไอ้ Holographic Strike อะจักรพรรดิเด็กอะเหี่ยวคันเนี่ยจากฝั่งนู้นครับเปิดก่อนเหมือนกันครับแต่ว่าฝั่งผมมีคนลงไปนอนหนึ่งคนนะเออแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้มันตายเกิดได้นะ Phoenix มาครับ Savage Hurricane นะครับป๊อปปุ๊บหัวสามปากปุกปากปุกปากเข้ามากลยุทธ์ปะเนี่ยโอ้โหกลยุทธ์อย่างเดียวครับ Holographic Strike เหมือนกันหมาเข้าไปข่วนเอออันนี้แรงเอ้ยลงไปนอนเลยครับจาก จี โฟ ยู อาร์ นะครับตัวที่หัวผมบังอยู่ก็คือโซนิกนะเออน่าจะเห็นกันแล้วแหละนะครับโซนิก ยู อาร์ นะครับตรงนี้มาครับ Holographic Strike เหมือนกันในฝั่งนู้นกลยุทธ์นะเหมือนแบบว่าไม่เอาจริงกันสักทีอ่ะดูเลยสามพันแปดเอามาตีใครครับเนี่ย Aerial Base นะครับจาก J Not ยู อาร์ ฝั่งเขาเปิดก่อนนะโอ้โหรู้สึกว่าจะได้เปรียบนะแต่ระวังโดนปูดแล้วกันระเบิดเข้าไปครับตรงนี้ตา Speed Slash ครับตรงนี้ขวดเข้ามาอึ้มโอ้โหระเบิดเข้าไปเออแชตเตอร์ครับจากฝั่งนู้นก็ยังยืนกันอยู่ครับตัวแท้งผมด้านหน้า Hail of Carnage บ้างจังจากฝั่งนู้นเล่นมาตั้งนานผมขอคืนบ้างเลยละกัน buff speed ขึ้นมาบ้างครับตรงนี้ครับเจนอผมได้มา Aerial Base เหมือนกันเออเข้าไปสามสิบหกล้านครับติดไฟกันละลงนะนาวแล้วระเบิดมาอีกห้าสิบสองล้านหรือเปล่าเออแชตเตอร์ครับซ้ำไปเหมือนกันเนอะลงไปดอนเลยหรือเปล่าจากพระเอกแล้วลงไปดอนทันทีนะครับตอนนี้เหลือสี่ตัวครับที่ยืนติดโลโกอยู่ตรงนี้ไม่ยอมตายครับเฮ้ยทำไมปู่บอมผมไม่ได้ skill เนี่ยงงจัด <laughs> อยากดู skill ปู่บอมครับไม่ใช่เลย Holographic Strike ครับจากจักรพรรดิเด็กนี่ไง หมาขย่ำถึกจัดเลยครับเจนอสตัวนี้ถ้าเจเอาเจนอสลงได้น่าจะน่าจะล้มนะครับทั้งทีมฝั่งนู้นก็มีเจนอสค้ำจุนนะครับเฮลอฟคาเนตครับจากฝั่งนู้นเหมือนกันปักปักปักก็มาลงไปนอนเลยครับจักรพรรดิเด็กฝั่งผมเฮ้ยแล้วซาเวโอ้มันเป็นกลยุทธ์นี่มาโอ้ยนึกว่า skill ของแท้ไหนเข้ามาครับแปดแสนนะครับยังมีเลือดอยู่นะแต่ Aerial Base นะ Aerial Base ผมแรงแล้วเออก็ไปอืมเอาว่าสามล้านหกครับ Aerial Base จากฝั่งนู้นเหมือนกันครับอ้าม เดี๋ยวสี่หมื่นคืออะไรอะ <laughs> เก่าหรือเปล่าอุ้ยแล้วชุบขึ้นมาเอาชุบขึ้นมาก็ตายอยู่ดีว่ะคืออะไรวะ Star Speed Slash เหมือนกันครับจากฝั่งนู้นโอ้โหตอนนี้ก็แรงใช้ได้เลยนะเออแต่ว่ามันไม่มากพอไงผมชุบขึ้นมาอีกแล้วครับจักรพรรดิเด็กแต่ชุบขึ้นมาก็ชุบมาตายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาชุบมาแล้วก็มาลงมานอนใหม่เหมือนเดิมครับนั่นเนี่ยเอาแล้วก็ยังเกิดมาอีกฮะเรียกว่า <laughs> เรียกว่าเบื่อได้นะฝั่งนู้นเบื่อได้ครับนี่ไงโดนเทออคาเนตแล้ว <laughs> มาใช้ skill ครับอันนี้ปาบเข้าไปอืมไม่ยอมตายนะเจนฝั่งนู้นเดี๋ยวเจอนี่ของจริง Aerial Blast ครับจากฝั่งผมเข้าไปปามเอาเฮ้ยของจริงแบบใดวะโดนแค่แสนเองสงสัยติดโล่ครับนี่ไงระเบิดของแรง Earth Shatter ครับเมื่อไหร่ยอมตายเนี่ยเจนอสเนี่ยยืนนานแล้วนะยืนนานแล้วนะนี่ก็ turn ที่สามเข้าไปแล้วฮะตีธรรมดาครับเฮ้ย skill ว่ะเอาดีอันนี้ skill ของจริงปะของจริงปะวะไม่ใช่กลยงกลยุทธ์อะไรนะเฮ้ย จริงหรือโม้ใช่หรือชัวร์เอาว่าติดกระดูกแตกแล้วระเบิดเข้ามา Holographic Strike ว่ะเราก็ได้เห็น skill ปู่บอมครับ <laughs> เฮ้ยไม่ยอมตายสักทีวะไอ้หมอนเนี้ย เออนี่เจอนกขมควรฝั่งนู้นก็ตัวหลังก็ไม่ยอมตายนะ Hell of Carnage เหมือนกันครับแต่เจนอสตายเมื่อไหร่น่าจะจบทันทีนะฝั่งโน้นยืนยื้อให้อยู่นั่นแหละเออไม่รู้จะยื้อไปไหนเออจากพระเด็กผมลงไปนอนอีกแล้วครับ Savage Hurricane นะครับอันนี้มือเปล่าไปตัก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 ก็มาเก้าหมื่นสองครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ยอมตายให้ผมเถอะนะเจนอสอะผมขอแล้ว ขอเลยได้เปล่าระเบิดเข้ามาแล้วโอ้โหมีเหมือนจะมีคนลงไปตายนะไม่รู้ฝั่งไหนฝั่งผมหรือฝั่งเขา อะไรเป็นฝั่งผมหรือเปล่า โอ้ฝั่งผมจริงว่ะเอออุ้ย อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วฮะเหลือสองต่อสี่ครับจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้คืออะไรแบบนี้คืออะไรอย่านะเฮ้ยเออแชตเตอร์ครับจากฝั่งนู้นซ้ำเข้ามา โอเค ยืนกันอยู่นะตัวหลังผมสี่ vs สองครับตรงนี้สอง vs สี่จะเป็นสี่ลุมสองหรือสองลุมสี่มาดูกันนะฮะแต่ต้องเอาเจนอยให้ตายก่อนบ่าอันดับแรกอ่ะโอ้โหไม่ยอมล้มว่ะระเบิดโอ้โหยังไม่ยอมล้มครับอุ้ยต่อยธรรมดาแบบนี้แบบนี้ซวยแบบนี้ซวยเอาว่ะเหี่ยวคาเนตครับจากฝั่งนู้นเหมือนกันย้ำแค้นที่ผมฮะโอ้โห แข็งใจไว้นะพวกอย่าเพิ่งตายนะครับไอโรเบสครับจากฝั่งผมเหมือนกันยาวเข้าไปอืมตูมเอาว่าติดไฟขอระเบิดแรงๆโอ้โหยังจะมาซ้ำผมอีกฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันครับ skill เดียวกันเลยครับซ้ำเข้ามาแต่ไม่เข้านะห้าพันหนึ่งเท่านั้นครับได้ลิ้นพันเฮ้ยแล้วระเบิดเอาว่าตัวหลังตายถึงสองตัวเอาเลยสองสองเท่ากันครับเหลือสองสองเท่ากันแต่ว่าผมโดนยุงเต็มว่ะอุ้ยเอา เหลือหนึ่งต่อสอง เอาละ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งตายกันนะครับพวกแทงกันไว้หน่อยแล้วระเบิดครับเอาว่ะผมคิดว่าแบบว่าเจนอสฝั่งนู้นตายแล้วมันจะจบซะอีกที่ไหนได้ไอตัวข้างหลังทนไม่ไหวตายไปก่อนนะฮะ Aerial Blast ครับจะฝั่งนู้นดูที่ว่าใครจะเป็นเจนอสตัวจริงเอื้อ โอเคผมยังเหลือสองคนโดเด้งขึ้นมาครับแล้วปิดฉากเลยหรือเปล่าอันนี้มีสิทธิ์ปิดฉากสูงมากครับขอระเบิดขอระเบิดอืมไม่ระเบิดครับ Aerial Blast มาเหมือนกันครับจากฝั่งนู้น เอาว่ะตีกันนานจะจัดครับอันนี้ระเบิดที่อุ้ยไม่ยอมตายครับระเบิดแล้วแต่ไม่ยอมตายเออชัตเตอร์ปิดงานได้ปะปิดงานได้หรือโอ้โหไม่อุ้ย อืมยังมีเลือดเด้งขึ้นมาครับระเบิดเข้าไปอย่างนี้ยังไม่ยอมตายครับเอเดอร์เบสซ้ำไปอีกทีหนึ่งยื้อกันสุดยื้อกันสุดโอ้โหไม่เข้าแต่ระเบิดยังไม่ยอมตายครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยเอาว่ะดูสิว่าใครจะล้มก่อนครับเจนอฟฝั่งนู้นก็อาจจะมีสิทธิ์โบมผมตายได้เลยทีเดียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นก็เอาอะขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นของจริงแล้วครับตอนนี้โอ้โหยังไม่ยอมตายครับฝั่งนู้นก็ลด skill ใส่กันเรื่อยๆ <laughs> ยังจะยื้อกันอีกคืออะไร ฝั่งผมก็ไม่ยอมตายอย่าเพิ่งตายนะพวกโอเค Earth Shatter ครับจ้าเข้าไปโอ้โห damage ไปสองฮะแรงสุดๆระเบิดยังไม่ยอมตายว่ะเฮ้ย ยื้อไปไหนยื้อไปไหนคนดูก็ลุ้นคนดูชาวบ้านก็ลุ้นโอ้โหไม่เข้าฮะระเบิดยังไม่เข้าครับเฮ้ยน้องพี่ไอ้นี่ถึกอะไรเนี่ยไอ้นี่ถึกมาจากไหนเนี่ยโอ้แล้วแบบนี้โอ้โหยังไม่ร่วงครับโอเคยังถึกอยู่ยังถึกอยู่รอบนี้เลยปะรอบนี้เลยปะล่ะหนึ่งโอ้โหไม่เข้าติดโล่เมื่อไหร่โล่จะหมดครับคืออะไรอ่ะมันถึกจังอ่ะซ้ำ skill ซ้ำไปมาโอ้โหอ่าฝั่งนู้นก็ไม่เข้าอ่ะโอ้ผมยืนกันอยู่สองคนนะระเบิดโอ้โหโล่มันไม่ยอมหายสักทีครับคืออะไรเข้าโอ้โหไม่เข้าอีกแล้วฮะสอง โอเคระเบิดยังไม่ยอมยังไม่ ยังไม่ยอมร่วงอีกอะ สักทีที่รอบเนี้ยแล้วปิดฉากแน่นอนครับอันนี้เอ้ยยังเหรอเฮ้ย เดี๋ยวคือโอ้โหซ้ำกันไม่หยุดไม่พักครับตรงนี้เอาหนูก็ไม่เข้าเอาดิมาดิไม่มีใครยอมลงไปนอนครับไม่มีใครยอมใครจริงอันนี้เฮ้อหนึ่ง สอง จะไปได้ถึงไหนครับ อันนี้อะไรอะศึกอะไรครับเนี่ยคู่ต่อสู้ผมคือใครเนี่ยมันไม่ยอมนอนสักทีวะไม่ยอมนอนเดี๋ยวโกยสึกส่งไปนอนไปล่ะโอ้โห แต่ไม่เข้าสองกันดีแบบเนี้ยจะส่งไปนอนได้ไงวะระเบิดยังไม่ยอมตายฮะอย่าบอกกันเยอะจนสิบ turn ไม่มีคนตายอะเฮ้ยนี่ turn ที่เก้าแล้ว เฮ้ยสิบแล้ว <laughs> ผมว่า ไม่มีคนตายแน่เลยว่ะ ดูดิมันไม่ยอมตายฮะ เฮ้ยอันนี้เกมอะไรฮะเนี่ยว้าฝั่งผมเหมือนจะตายแล้วโกยสึเอาว่ะหนึ่งหนึ่งแต่ว่าน่าจะจบแล้วปะมันจบแล้วอนาคินมันจบแล้วตายสักที ตายสักทีดิว้า เรียบร้อยครับโอ้โห จนสุดท้ายครับ เอ็ม วี พี เป็นของเจนอนครับ damage ไปถึงโอ้โหห้าร้อยกว่าล้านนะครับใช่ไหมโอ้ยไม่ใช่ดิเออใช่แล้วแหละครับ damage เจนอนคนเดียวไปที่สี่ร้อยล้านแล้วครับโอ้โหเวอร์จัดสู้นานชิบเป่งเลยฮะอันนี้ไม่รู้สู้นานไปไหนเดี๋ยวไปก่อนก่อนจากลาเดี๋ยวไปดูนี่ก่อนอ่า Hero Monster ครับเอ้ยผิดผิดผิด Hero Monster ว่าเป็นไงครับเฮ้ยเราเข้ามาแล้ว หรือเปล่านี่เราเข้ามาแล้วครับเจอคุณ ลาวิดบลูนะครับแต่ว่าผมน่าจะจบคลิปก่อนนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอืมสำหรับคนที่มี ไอ ดี อยากส่งมาก็สามารถส่งมาได้ในเพจนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่กำลังหา ไอ ดี วันพันแมนอยู่แล้วมีงบครับสามารถเข้าไปในเพจนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปซื้อหรือว่าเข้าไปเปย์หรือว่าสุ่มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ทักมาทักมาที่เพจสามารถขอโค้ดสุ่มฟรีได้คนละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแอป Xworld นะครับเล่นเกมมาได้เงินนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ ก่อนจะจากลากันนะครับก็ใครที่อยากอวยพรวันเกิดผมนะครับสามารถเข้าไปอวยพรวันเกิดผมได้ในแบบฟอร์มที่ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับอ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าหน่อยคลิปผมไปละเจอกันผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผมไปแล้ว